สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่สามสิบเอ็ดมกราคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับพักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดนะครับวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่นี่ครับอย่างที่ผมใส่นะครับสีดำเท่สุดๆไปเลยนะครับรับฟรีไปเลยหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปมวยลุ้นรับอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังและก็ไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับมวยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับ และก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่าง ขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันครับสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโชคชาญชัยสมงคลการช่างนะครับวันนี้เจอกับทางด้านไก่ทองสพิชิตนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโชคชัยชาญสมงคลการช่างนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสาม ลดไปจุดสามส่วนทางด้านไก่ทองสพิชิตชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเก้าเท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับทางด้านโชคชัยสมงคลการช่างนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมที่จังหวัดสกลนครนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโชคชัยชาญสมงคลการช่างนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านไก่ทองสพิชิตชัยนะครับก็เป็นมวยฝีมือครับนอกได้ในดี ขวางหน้าดันแทงครับนี่ก็คือสไตล์การชกของด้านไก่ทองสอพิชิตชัยนะครับนักชกจากเมืองสุรินทร์ครับฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเสมาเพชรสิทธิ์ในยกเสนอในยกที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็มาชนะคะแนนทางด้านพรสวรรค์ วิชายิมนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ และก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะนกเสือดำววลินทิดานะครับเมื่อวันที่แปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตในยกที่สี่ครับนี่ก็คือสามฟอร์มหลังของทางด้านไก่ทองสอพิชิตชอพิชิตนะครับโทษทีครับ ส่วนทางด้านฟอร์มหลังของด้านโชคชัยชาญสอมงคลการช่างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรภูไทยดาบรันสารคามเมื่อยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันสิบห้าที่จังหวัดสารคามแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านเชฟโรเลตจักรยานมวยไทยเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์เมื่อวันที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโชคชัยชาญสอมงคลการช่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านโชคชัยชาญสอมงคลการช่างนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องวันนี้น่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับเพราะว่าฟอร์มกำลังสดกำลังห้าววันนี้ความมั่นอกมั่นใจสูงนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโชคชัยชาญสอมงคลการช่างนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญหรือกัปนาถพอหลักบุญนะครับน้องชายของสถานเมืองเล็กนะครับเป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ค่ายพอหลักบุญอยู่กับเสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบสามคือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็เป็นนักชกจากมหาสารคามซ้อมที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์นะครับ ก็อยู่กับมาลัยทองนะครับ เป็นมวยสไตล์เข่าในอาชีพล็อกตีเหนียวแน่นนะครับแข้งสายแรงเกาะในลัดตีเหนียวแน่นบูดุดันครับวันนี้ได้ลอยนิดหน่อยแล้วก็ได้น้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์นะครับ นี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านดอกไม้ป่าสจต้องป่าจีนเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปเสมอกับทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านแก่นอุบลและฟอร์มหลังกันบ้างนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมครับมวยฝีมือแข้งซ้ายแรงเหลี่ยมแพรวพราวเตะตัดขาแล้วก็ มีหักครับก็เก่าเก๋าเกมครับ อาวุธหลากหลายครับทั้งหมัดทั้งศอกครับครบเครื่องนะครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแล้วนะครับแพ้พลิกแพ้คะแนนทางด้านแวววาวอวังพรมเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้น็อกทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับสำหรับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่แก่นอุบลพอหลักบุญนะครับเก่าเก๋าเกมฝีมือดีแข้งซ้ายแรงเหลี่ยมตัวแพรวพราววันนี้ผมมองว่าน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับต่อหนึ่งปอนด์ไม่ได้ต่อฝีมือนะครับวันนี้คู่ที่สองในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการชิงที่สามมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแวววาวอวังพรมหรือบอลมหาชัยหรือโชคมงคลสิทธิ์ป๋าแดงนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวนะครับอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายวอวังพรมนะครับวันนี้เจอทางด้านเจริญสุขบุญลนามวยมวยไทยนะครับหรือกะเหลี่ยงน้อยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับนักชกจากเชียงใหม่นะครับซ้อมที่ค่ายบุญลนามวยไทยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแวววาวอวังพรมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดครับก็ ขาดไป จุดสองนะครับส่วนทางด้านเจริญสุขบุญลนามวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อย ยี่สิบสามจุดห้า ขาดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเจริญสุขบุญลนามวยไทยนะครับก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับเตะซ้ายต่อยขวาครับก็บู๊ดุดันครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงแต่เชิงมวยนี่เป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเจริญสุขบุญลนามวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านแวววาวอวังพรมกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับเก่าเก๋าเกมความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแวววาววอวังพรมนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้าน แวววาววอวังพรมนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเมื่อที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตและก็แพ้คะแนนดอกไม้ป่าสจต้องปาจีนเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านแวววาววอวังพรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเจริญสุขบุญลันนามวยไทยกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตเสมอกันกับทางด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจริญสุขบุญลานนามวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการชิงที่สามมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยนะครับผมชอบไปที่ทางด้านแวววาววอวังพรมนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับความเป็นมวยดีกว่านะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีรู้วิธีเอาชนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะพร้อมเอารางวัลที่สามนี้กลับบ้านไปครองนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแวววาววอวังพรมนะครับให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยนะครับ ก็ใครชนะก็รับไป ห้าแสน บาทนะครับวันนี้ถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับเงิน ห้าแสน บาทนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกจากเมืองอุทัยธานีนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับวันนี้เจอกันทางด้านดอกไม้ป่าสจต้องปาจีนหรือสันติอุบลหรือไอศยารีสอร์ทนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับก็ไปซ้อมที่ค่าย สันติอุบลนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีสันติอุบลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็มีสจโต้งปาจีนะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน ยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งส่วนทางด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักวางแข้งดักเตะดักต่อยขวางหน้าดันแทงบูดุดันครับมีหมัดมีศอกแรงวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยครับนี่คือสไตล์การชกของด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงบูดุดันนะครับมวยตัวนี้นะครับผมเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับมียอดกล้ากับต้นกล้านะครับซึ่งเป็น ลูกชายของอาจารย์ไพวันอุทัยธานีนะครับก็เห็นมาตั้งแต่เด็กฝีมือดีเก่าเก๋าเกมครับวันนี้ได้ชิงก็ถือว่า มีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะคว้าแชมป์ไปได้นะครับ ครับฟอร์มหลังของด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อที่ยี่สิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตและก็ชนะน็อกทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเจริญสุขบุญลันนามวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาเสมอกันกับทางด้านเจริญสุขบุญลันนามวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านแวววาวอวังพรมเมื่อที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือ ฟอร์มหลังของทางด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนนะครับสำหรับมวยคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับผมชอบไปที่ฝีมือดีครับแล้วก็เก่าเก๋าเกม ต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยครับวันนี้ผมมองว่าเข้าชิงชนะเลิศมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยเขาน่าจะเก็บชัยชนะไปได้พร้อมกับรับเงินรางวัลอีก ห้าแสน บาทไปครองนะครับ ครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยนะครับสวัสดีครับ